สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมโซนเครื่องเสียงกันนะคะ โซนเครื่องเสียงจะมีอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ สำหรับโซนกีตาร์นะคะของร้านเราก็มีนะคะ จะมีกีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์โปร่ง แล้วก็กีตาร์คลาสสิก แล้วก็เบสนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อันนี้กีตาร์โปร่งนะคะ ยี่ห้อนะคะเมอริสนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะด้านหลัง ส่วนตัวนี้นะคะ ราคา สามพัน บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้กีตาร์คลาสสิกนะคะของยามาฮ่านะคะ อันนี้ราคา สองพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ ในโซนด้านในก็จะมีลำโพงนะคะ มีกลองนะคะ แล้วก็มีแผ่นเสียง เดี๋ยวเราจะพาไปชมแผ่นเสียงกันนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบนะคะ ความคลาสสิกของแผ่นเสียงนะคะ คือต้องมีนะคะ ร้านของเรานะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆค่ะ เยอะมากจริงๆ ราคานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เลือกซื้อแผ่นเสียงกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ Pioneer นะคะ ราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สินค้านะคะ ลูกค้าสามารถลองไปได้ที่ร้านนะคะ ที่ร้านนะคะจะขายเครื่องเสียงนะคะ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ จะเป็นไฟร้อยสิบนะคะ อันนี้จะเป็นแอมเบสนะคะของ
ไอบาเนซ
นะคะ อันนี้ราคา สองพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์กีตาร์นะคะ กลองร้านเราก็มีนะคะ อิเล็กโทรนไฟฟ้าก็มีนะคะ อันนี้ของยามาฮ่านะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ขายราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าสามารถมาเช็คสินค้าเองได้ที่ร้านนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะคะ เราก็แนะนำให้เล่นคีย์บอร์ดก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ราคาก็จะเบาลงหน่อยนะคะ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายยี่ห้อกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในความคลาสสิกของเครื่องเสียง แนะนำให้มาที่ Lucky Home Samrong นะคะ มีสินค้าหลากหลายมาวางให้ลูกค้าเลือกซื้อกันแบบจุใจกันเลยนะคะ สำหรับช่องทางการติดตามนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Three, two, one.